สามวันแห่งการอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกจากเนื้อหาที่ฝ่ายค้านนำมาใช้จะถูกมองว่าไม่ใช่ข้อมูลประเภทอินไซต์แล้วส่วนใหญ่ยังวนอยู่กับเรื่องวัคซีนดูดูไปไม่น่าจะทำอะไรรัฐบาลได้แต่ความเคลื่อนไหวในพรรคแกนนำรัฐบาลน่าสนใจยิ่งกว่าน่าสนใจจนถูกกลุ่มประชาคมนอกสภานำมาขยายผล
กระแสข่าวการลงมติไม่ไว้วางใจที่กดดันนายกรัฐมนตรีทั้งการปรับครม.หรือกระทั่งโหวตล้มนายกรัฐมนตรีในสภาถ้าอำนาจของประยุทธ์ยังคงแข็งแกร่งดังเดิมจะไม่มีกระแสข่าวเช่นนี้ออกจากพรรครัฐบาล
สามวันที่ผ่านมาใครที่ดูการอภิปรายจะพบความจริงประการหนึ่งว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้อบอุ่นเหมือนทุกครั้งนอกจากแวดล้อมด้วยคณะรัฐมนตรียังมากด้วยองครักษ์ไม่เหมือนคราวนี้มีเพียงไพบูลย์นิติตะวันที่ยังพยายามทำหน้าที่ปรากฏการณ์เหล่านี้ทำให้พลเอกประยุทธ์ถึงกับออกอาการ
มีอยู่สองสามเรื่องที่เป็นข่าวตอนนี้คือหนึ่งเรื่องจะโหวตล่มนายก ผมว่านี่มันถ้ามันจริงนะผมถือว่าไม่ใช่สุภาพบุรุษนะ ไม่ใช่สุภาพบุรุษเพราะแล้วเวลานี้ไม่ใช่เวลานั้นเวลาที่จะต้องมาทำอย่างนั้นทำไปเพื่ออะไรอ่ะใช่ไหม ผมเข้ามาแล้วผมก็ทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกเรื่อง นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่จะ ไปรวมคะแนนเสียงโหวตซึ่งจริงไม่จริงผมไม่ทราบนะ ถือว่าเป็นไม่ใช่สุภาพบุรุษนะถ้าทำแบบนั้นนะ
ใครมาถามผมผมก็แล้วแบบว่าดูแล้วกันและตัดสินใจเอง นะครับผมไม่ได้ถูกใช้ให้มาล็อบบี้ใคร นะครับไม่ว่าจะให้ช่วยรัฐบาลหรือนะครับ ไประดมพรรคอื่นให้มาช่วยในการโหวตคว่ำ ใครคนใดคนหนึ่งผมไม่ทำนะครับ ขบวนการมีหรือไม่มีเนี่ยครับต้องไปถามคนเต้าข่าวว่าคุณต้องการอะไรแน่ นะครับ ไม่ต้องไม่คนเต้าข่าวนี่ไม่ใช่พรรคฝ่ายค้านนะครับ พรรคฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไอ้ห้อยไอ้โหนทั้งหลายอะ ชอบเลียแข้งเลียขาเนี่ย สำเนียกซะมั่งครับ ผมรู้หมดแล้วครับบางคนที่ผมบันทึกเทปไปหมดแล้วนะครับระวังเถอะ นะครับเดี๋ยวเจอกัน
การอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ใช่โอกาสในการตรวจสอบรัฐบาลเพียงประการเดียวแต่ยังหมายถึงโอกาสในการขยับปรับเปลี่ยนโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีของกลุ่มมุ้งต่างๆในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยคราวนี้มุ่งไปที่พรรคพลังประชารัฐเป็นหลักภาพในสภาที่เสมือนหนึ่งมีการเจรจาพรรคร่วมขนาดเล็กที่เป็นตัวแปรกำหนดชะตากรรมของเป้าหมายที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกปรากฏการณ์ล้วนอยู่ในสายตานำมาซึ่งการสยบข่าวของนายกรัฐมนตรี
อาจจะลงหูลงตาอะไรเปล่าก็ไม่รู้นะ วันนี้ผมก็ต้องตามหมดอ่ะ ก็ พรรคโน้นพรรคนี้พรรคร่วมมีบ้างก็เปล่าใช่ไหม เดี๋ยวก็หัวหน้าพรรคก็จะช่วยกันนะจ๊ะยืนยัน ไม่มีการยุบสภา เรากำลังทำงานหนักอยู่งานสำคัญอยู่จะยุบไปทำไม ยุบได้ยังไง นะ อันที่สองคือการแอบอ้าง จะมีการเปลี่ยนตัวแอบอ้างเบื้องสูงเนี่ยถือความผิดอย่างอย่างร้ายแรงนะ
เกมในสภาดูเหมือนจะสงบลงชั่วคราวในขณะที่ยังไม่มีข่าวเงื่อนไขใหม่ และนั่นก็ทำให้ความเคลื่อนไหวนอกสภากลับมาคึกคัก นัดหมายชุมนุมวันนี้ที่สี่แยกอโศกจะมีผลต่อการลงคะแนนในวันที่ สี่ กันยายนหรือไม่ นับจาก สี่โมงเย็นวันนี้เป็นต้นไป จึงต้องเฝ้าระวังการสร้างเงื่อนไขนอกสภา
สองกันยายนนี้ตั้งแต่สี่โมงเย็นแยกอโศกภารกิจสำคัญของคนทั้งประเทศไล่ประยุทธ์ออกไป